สวัสดีครับ ท่านผู้ชม NGV Development นะครับ วันนี้ มาร่วมทดสอบกับ ท่านเจ้าของรถนะครับ วันนี้ก็เป็นการ ชี้ชัดนะครับในเรื่องของความประหยัดในการติด Eco นะครับ หาก Eco 68 นะครับ เราจะมาเช็คผลนะครับ กับการคาดหวัง ของผู้บริโภคนะครับ ที่นำรถเข้ามาติดตั้งว่าจะเป็นไป ดังความคาดหวังหรือไม่นะครับ ถ้า ผลออกมาเกินความคาดหวัง นั่นหมายความว่าเกิดการจ่ายเงินเกิดขึ้นนะครับ และก็ ถ้า ต่ำกว่าการคาดหวังนะครับ นั่นหมายความว่า NGV Development ต้องก้มหน้าก้มตาในการถอดระบบคืนนะครับ ก็เรามาเริ่มพิสูจน์กันนะครับ และก็ณขณะนี้นะครับ ท่านเจ้าของได้ขับในเงื่อนไขของ การใช้น้ำมันเพียวๆนะครับ และก็เดี๋ยวสักครู่นะครับ เราจะทำการ ใช้ระบบ TFC ร่วมนะครับ เงื่อนไขการขับทุกประการเหมือนเดิมไหมครับ เพราะว่าคอนเซปต์เราไม่แปลงเครื่องยนต์นะครับ
ครับ
เหมือนไหมครับ
ก็ตอนนี้ไม่
เรา
ใช้น้ำมัน
ใช้น้ำมันอยากจะรู้ว่า ขับแล้วเหมือนก่อนขับเข้ามาไหมครับ
ครับก็ปกติ
ปกตินะครับ
แล้วก็จะดูค่าเฉลี่ย
ครับ ครับ
ตัว
ครับ
เอเวอเรสต์นี้ก่อน
ครับคำว่าไม่แปลงน้ำมันนะไม่แปลงระบบเครื่องยนต์นั้นนะครับ เราจะมีเงื่อนไขว่าให้ท่านเจ้าของรถทุกคันขับ ในขณะที่ติดตั้งเสร็จนะครับ โดยที่ยังไม่เปิดก๊าซนะครับ เพื่อจะยืนยันนะครับว่า ทุกประการไม่ได้ดัดแปลงเลย ต้องขับเหมือนเดิมทุกประการนะครับ ครับ เราจะ เข้าสู่การใช้ร่วมนะครับ
อันนี้จ่ายการแล้วใช่ไหม
ลองแตะคันเร่งดูดิจะรู้ว่ามันไปคนละเรื่องแล้ว
แต่ มันต้องแตะเบรกก่อน
นะครับมันจะลื่นฮะ
ต้องแตะเบรกก่อน
ครับ ตัวนี้จะฟ้องด้วยตัวเลขที่แปรผัน
ครับตัวมันจะมีเอเวอเรสต์ตลอด
ครับ สำหรับใน BT 50 Pro นะครับ ในรถกระบะตอนเดียวถือว่ามีความพิเศษ มากกว่า เพื่อนๆที่เป็น Toyota หรือ Nissan หรือ Isuzu นะครับ เพราะว่า BT 50 นั้นนอกจากที่จะมีตัวเลขเรียลไทม์ที่บอกการรับประทานเชื้อเพลิง นะครับ ว่าในสภาพจราจรแบบใดนั้นรับประทานแบบไหนนะครับ และก็ ยังมีข้อที่2นะครับที่โดนใจมากๆนะครับ คือกระบะ ตอนเดียว มี6เกียร์นะครับ
โอเคดีเซล
6เกียร์ ครับก็เชื่ออย่างยิ่งนะครับว่าท่านเจ้าของรายนี้ก็ได้เล็งเห็นในจุดนี้นะครับ จึงได้ออก Mazda BT 50 Pro แบบตอนเดียวนะครับ ถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับ
ครับ ก็ถือว่าน่าจะโดนใจ เพื่อนพ้อง ชาว กระบะตอนเดียวนะครับ ที่ มุ่งเน้นในเรื่อง performance นะครับ และก็วันนี้นะครับที่ร้าน NGV Development ก็ได้ติดรถกระบะอีกคันหนึ่งนะครับ ใน รถวีโก้นะครับวีโก้กระบะตอนเดียวเช่นเดียวกันนะครับ ก็ เป็นรถกระบะที่มี airbag ทั้งซ้ายขวาเลยนะครับ ก็นานๆจะได้เห็นสักทีนะครับใน ออปชั่น ในรถกระบะตอนเดียวที่มีความพิเศษ ในรูปแบบนี้นะครับ
อืม
ไหลไหมครับ
ไล่ไล่ไล่ จริงๆแล้วไอ้ตัว
Eco 68เนี่ยนะครับ แรงม้าเราบวกแค่10กว่าตัวเองนะครับ
ครับ
แต่รู้สึกได้ว่ามัน
ก็คือว่า
ฮะ
ไม่น้อยกว่าเดิม
ผมปิดให้ดูนะครับ
<laughs>
เป็นไงครับลองเหยียบใหม่เลยครับ
ครับมันเหมือนเบรกแต่ไม่ได้เบรก <laughs> มันเบรก
<laughs> ครับ
ไอตอนจ่ายแก๊สเหมือนเราเหยียบเพิ่มอ่ะแต่เราต้องแตะเบรกให้มันหน่อย
ครับ ครับ
ไม่งั้นมันพุ่งเกิน
ก็ยังมีแถมนะครับในเรื่องของแรงม้าที่เพิ่มขึ้นนะครับ
ตัวนี้เพิ่มเยอะไหมครับเพราะว่า
10กว่าตัวครับแรงบิดเพิ่มประมาณ50นิวตันเมตรนะครับ ขออนุญาตนะครับท่านเป็นคนจังหวัดเมืองกาญใช่ไหมครับ
การ
จังหวัดกาญจนบุรี ทำธุรกิจเกี่ยวกับ
ผสมอาหาร
โฆษณาหน่อยนะครับ
ผสมอาหารวัวแล้วก็พอดี
ส่งอาหารวัวนะครับ
ไอ เคยใช้เรนเจอร์แล้วทีนี้มันตัว2002ก็จริงแต่ทีนี้มัน 6เกียร์ใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
มันโรงงานเดียวกันนี่
ครับ
แรงมันดี
ครับ
ก็เลยมาด้ามันออก ดีเซล
ออกดีเซลนะครับเป็นตอนเดียวนะครับฮะ
มาด้าออกดีเซลตอนเดียวก็เลยลองใช้ดูเพราะว่า
เราได้6 เกียร์ด้วยนะครับ
ที่เราลองมาติด NGV ดู
ครับ
นี่ข้อแตกต่างก็คือจริงๆแล้วเวลาที่เราเปลี่ยนเกียร์หรือว่าเราเหยียบคันเร่งอ่ะในปกติน้ำมันเนี่ยไอตัวค่าเอเวอเรสต์เนี่ยมันจะขึ้นแบบ10กว่า20 30 40 ช่วงเชนเกียร์
ครับ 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 ครับ
ใช่ไหมครับแต่ว่าเนี่ยพอเราเหยียบค่อยๆเหยียบคันเร่งไปอ่ะ
ครับ ครับ
<laughs> ตัวเลขมันเริ่มลดลง
ครับใช่ครับ
<laughs> ตัวเลขมันเริ่มลดลง
ครับ
มันสวนทางกันแล้ว
ส่วนทางนะครับ
เวลาที่จ่ายน้ำมันกับจ่ายแก๊ส
ครับและนี่ก็คือ ความรู้สึกสัมผัสแรกของ ท่านเจ้าของรถที่ผมถือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญในการใช้รถคนหนึ่งเลยนะครับ และก็ผมได้สัมผัสกับลูกค้าหลายๆท่านที่เราติดตั้งไป 3,000 กว่าคันนะครับก็รู้สึกได้ว่า
ตรง
ลูกค้าเราที่
ใช่
อยู่ต่างจังหวัดหลายๆจังหวัดเนี่ยมักจะมีความเชี่ยวชาญ ในเรื่องรถยนต์นั้นเหนือกว่าคนที่ใช้รถในกรุงเทพมากมายนะครับเพราะว่า ท่านเหล่านี้มีโอกาสที่จะขับรถในสภาพถนนที่ โหดร้ายกว่าคนที่อยู่ในกรุงเทพนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการใช้ความเร็วนั้น ส่วนใหญ่คนที่ขับรถอยู่ในต่างจังหวัดนั้น ก็จะใช้ความเร็วที่สูงกว่านะครับ ฉะนั้นความแม่นยำนั้น หรือว่าเซนส์ในการ รู้สึกได้กับสัมผัสแรกๆนั้น ลูกค้าเหล่านี้มักจะ ตอบสนองได้อย่างเฉียบไวนะครับ ซึ่งการที่ ลูกค้า